พระแม่พันธุรัตน์ ไปเดี๋ยวฉันไลฟ์สดคนเขาว่าฉันโง่พันธุรัตน์นะ พระแม่พันธุรัตน์เจ้าขา ขอให้พระแม่ช่วยดลบันดาลให้ดิฉันรวยรวยรวยมีเงินเป็นหมื่นล้านนะเจ้าค่ะ ขอให้ Slim Drink Slim Drink ที่ดิฉันทำออกมาขาย Slim Drink เฟปปูชิโน่ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ Slim Drink ไฟเบอร์และก็ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่าขายดีๆมีตัวแทนจำหน่ายเป็นล้านล้านคนนะเจ้าค่ะพระแม่พันธุรัตน์เจ้าขา พระแม่นางยักษ์เจ้าค่ะ ดลบันดาลให้ลูกด้วยนะเจ้าค่ะ ขอให้มีแต่คนรักคนเมตตาขอให้ลูกประสบความสำเร็จขอให้ธุรกิจลูกรวยเป็นหมื่นล้านขอให้เพจข่าวโหดของลูกแล้วก็ ยูทูบ Channel ข่าวโหดและ TikTok แอท ลีน่า ดอท แกงนะเจ้าค่ะ มีคนดูเป็นร้อยล้านยอดวิวเป็นร้อยล้านเจ้าค่ะพระแม่เจ้าค่ะ
จะเอาอะไรมาถวายอ่ะ
ฮะ ถ้าพระแม่พันธุรัตน์นางยักษ์ดลบันดาลให้งวดนี้นะเจ้าค่ะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนถ้าลูกลีน่าจังถูกรางวัลที่หนึ่งเลขชุด จะเอาเอาอะไรมาถวายเอาชุด เอาชุดมาถวาย จะบูรณะสถานที่นี้แล้วก็ ชอบ เอาอะไรมาเอาเอาเห็น บูรณะสถานที่นี้ซื้อหุ่นมาตั้ง เนี่ยจะบูรณะสถานที่นี้ให้สวยงามซื้อโต๊ะ หินแบบสวยเลย มาตั้งใหม่เจ้าค่ะ แล้วก็จะส่งคน มาดูแลทำความสะอาดให้เจ้าค่ะ ให้มีคนมาดูแลทำความสะอาดนี่โต๊ะให้สะอาด เลยนะเจ้าค่ะ แม่นางพันธุรัตน์เจ้าค่ะ โดนบันดาลด้วยนะเจ้าค่ะ แม่นางพันธุรัตน์ชอบชอบอะไรจะได้
อ่าชอบพระอภัยมณีแล้วก็ชอบไอ้
บน พระอภัยมณีคือเอาอย่างนี้มาถวาย
แต่ไม่ต้องตัวใหญ่นี่ตัวเล็กๆก็ได้มันมันไม่มีที่วาง
มันเกะกะนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ลีน่าจังนี้นะคะพระแม่ขาพระแม่พันธุรัตน์ แม่นางยักษ์ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะเลขชุด วันที่สิบหกมิถุนายนจะเอาพระอภัยมณีเนี่ย มาถวายแล้วให้คนมาดูแลความสะอาดให้แล้วก็เอาโต๊ะใหม่มาถวายเอาโต๊ะสวยๆเลยมาถวายนะเจ้าค่ะ
เป็นกันเองดีนะขออะไร
อ่าปิดหรือยังฮะ
เป็นเป็นเป็นพี่เป็นกันเองดีนะ
ขอถูกรางวัลที่หนึ่งเลขชุด
โอ้สาธุ
แล้วก็เสร็จแล้วก็จะจ้างคนเนี่ยมาทำความสะอาดแล้วเอาโต๊ะใหม่มาถวายเอาพระอภัยมณีมาถวาย
อ๋อ
ใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้มันเลอะไงพี่มันเลอะ
จ้าจ้าจ้า
ตอนนี้พระพระแม่นางยักษ์ดังมากพี่รู้อย่างเป็นข่าวใน
จ้า
ติ๊กต็อก อ่ะมีคนมาบนไง
จ้า
เนี่ยตรงนี้แหละแล้วบนแล้วบอกว่าจะดูดนมไงแล้วก็คนเขาไปสาปแช่งเขาบอกว่า
จ้า พี่ก็พูด
ไม่ใช่เขาไปสาปแช่งเขาบอกบนอย่างนั้นไม่ได้นะตายโหงหลายคนแล้วพระแม่ศักดิ์สิทธิ์นะเจ้าค่ะพระแม่เจ้าค่ะ
เออ เออ ไม่ได้ดูเหรอ
อืม
ผมเห็นใน ติ๊กต็อก แต่ผมไม่ได้สนใจหรอก เขาบอกเขาเห็นแล้ว เออ
ฮะ เห็นใน ติ๊กต็อก เห็นใครเห็นผู้ชายที่มาบนใช่ไหม
เออเออ ไม่ไม่เห็นหรอกแต่เห็นเขา
เห็นแม่
เห็นเห็นเขาพูดพูดกันเออใน ติ๊กต็อก ว่าใครมาบนดุดนมเออ
อ๋อ
ความจริงเขาสร้างไว้ประดับสถานที่เฉย
เออ
อ่าแล้วเขามาบนใช่ไหมพี่
คนก็มาหมดเต็มหมดเลย
เขาชอบลกมากเลย
ไอ้วันนี้ลกเขาไปทิ้งหลายหนแล้วนะ
เหรอเอาแล้วพี่มันแนะนำไม่ใช่นะพระอภัยมณีมาถวาย
ก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่เป็นไรเออก็ไม่เป็นไร
หมดเต็มหมดแล้วก็ทิ้งทิ้งแล้ว
ผลไม้อะไรกันไหนมาให้เขา
เมื่อกี้ถ่ายอย่างลูกรัก
ว่า
ถ่ายหมด
ไป
แล้วพี่มาจากไหนน่ะ
มาจากกรุงเทพ
อ๋อ
มาเนี่ยตั้งใจมา
มาเที่ยวเหรอมาเที่ยว
ไลฟ์สด มาไลฟ์สดไงให้คนมาเที่ยวเยอะๆพวกพี่จะได้รวยรวย
โอ้สาธุพี่ใจดีว่ะแหม
ไปจาก
ใจดีแล้วสวยเลยใจดีอ่ะ
นะ
แปลกดีเออแต่งตัวน่ารักมากเลย
หกสิบสี่แล้วตั้งแต่
โอ้
แบบนี้ถึงจะมีคนมาขอถ่ายรูป
อายุอะไรกับแม่ผมเลยแม่ผมหกสิบหกอายุอะไรกับแม่ผมเลย อะไร
เป็นหกสิบสี่แล้วเธอ อ่ะยังถ่ายอยู่
อ๋อ